มาติดตามส้มโอสวนสละวัน มาติดตามตั้งแต่เริ่มเลย แปลงนี้หลังจากฉีดพ่นโฟที 2 ช้อนต่อน้ำ 20 ลิตรไป 2 เที่ยว หลังจากนั้นวางระบบน้ำสปริงเกอร์ ก่อนหน้านี้ไม่มี แล้วก็แนะนำให้ใช้โฟซอย สารปรับปรุงดินไปอีก1รอบ และแปลงนี้ยังไม่ได้ให้ปุ๋ยเลย ปรากฏว่า มาติดตามเนี่ย นี่เก็บไปหลายรอบแล้ว ใบสวยสมบูรณ์ แล้วก็ส้มโอ ลูกดก เนี่ย และมีหลายไซส์ด้วย ไล่ลงมา แล้วก็ลูกไก่ก็กำลังจะได้เก็บ แล้วดอกก็มี ซึ่งมาเรียนรู้ว่าส้มโอเมื่อบำรุงดีๆเนี่ย มันก็ ฟื้นกลับมา แต่ปรากฏว่าลูกเยอะมากดกเนี่ยมีหลายไซส์ แปลงเนี้ยได้แนะนำให้เขาใช้โฟทีและโฟซอยร่วม ปรากฏว่า ผลผลิตออกมาดี แล้วก็ เก็บขายไป 4 รุ่นละ 4 รุ่น 5 รุ่นละ ดูก็ ไซส์ใหญ่ๆยังเยอะอยู่เลย เนี่ย แล้วก็ต้นเนี้ยดกมาก แล้ว มันออกมาเป็นพวงแล้วเขาก็เด็ด ลูก เพื่อให้เหลือ2ลูกเนี่ย มันจะได้ไซส์โต และได้ราคามาเรียนรู้กับส้มโอ สวนสละวัน เนี่ยลูกใหญ่ไซส์ใหญ่มากเลย เป็นสวนส้มโอที่แม่อ้อในเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่